ที่นี่สถานีปากคลอง ที่นี่สถานีปากคลอง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลอง ท่านลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ท่านจะเดินทางไปกับขบวนรถนี้ โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นไปจนาที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยนะครับ อย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดเป็นที่โดยสาร ขณะ ที่นี่สถานีปากคลอง ที่นี่สถานีปากคลอง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลอง ขอท่านลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ท่านจะเดินทางไปกับขบวนรถนี้ โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นไปชานที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยครับ อย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดเป็นที่โดยสาร ขณะรถเคลื่อนออกจากสถานี พลาดพลั้งอาจได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ ขบวนรถนี้ออกจากสถานีปากคลองแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีพัทลุง สถานีปากคลองในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะ ขอบคุณครับ